เขาไปธนาคารเพื่อถอนเงิน และพบว่ามีเงินเพิ่มอีก เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ในบัตรของฉัน เขาคิดว่าเขาเวียนหัว จากนั้นกรอกจำนวนเงินอย่างรวดเร็วเพื่อตรวจสอบว่าจริงหรือปลอม ธนบัตรใบใหญ่ปรากฏขึ้นแล้ว เขาทั้งสับสนและตื่นเต้น สิ่งแปลกๆยังคงซ่อนอยู่ข้างหลัง หลังจากกลับบ้าน เจอรี่เห็นกองสินค้าส่งด่วนอยู่ในบ้าน แต่เขาไม่เคยออกคำสั่งใดๆเลย เจอรี่เปิดกล่องด้วยความสงสัย โอ้ว้าวข้างในมีอาวุธครบเลย ปืนพกไม่กี่กระบอก ปืนกลมือและปืนไรเฟิล แม้กระทั่งระเบิดก็มีให้ นอกจากอาวุธแล้วเจอรี่ยังเห็นหนังสือเดินทางหลายเล่มอีกด้วย เขามีความรู้สึกไม่ดีทันที ณ ตอนนี้ จู่ๆก็มีเบอร์โทรศัพท์แปลกๆโทรมา อะโล เอฟ บี ไอ จะไปที่บ้านของคุณใน สามสิบ วินาที คุณต้องออกไปจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว คุณเป็นใคร ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือแล้วเจอรี่ คุณเป็นใคร เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณคุณต้องฟัง คุณทราบหมายเลขโทรศัพท์ของฉันได้อย่างไร เจอรี่เริ่มสับสนทันที เขาคิดว่าอีกฝ่ายกำลังล้อเล่น และไม่ได้สนใจมันเลย หลังจากนั้น เอฟ บี ไอ ตัวจริงก็เข้ามา มันสายเกิน